ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ของเรานะครับ ก็มีนะครับคูโบต้า L ยี่สิบหกศูนย์สอง DT นะครับ โฟร์ wheel ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับพวงมาลัย power นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ หรือว่าใช้ในฟาร์มนะครับ อ่าไว้ตักมันนะครับ ขุดมันตักมันนะฮะแล้วก็ใช้ในฟาร์มนะครับ หรือว่าในสวนนะครับ ตักปุ๋ยคอกปุ๋ยปุ๋ยอะไรนะครับ ในสวนนะครับ ไว้ไถนาได้อะไรได้นะครับ คือรถอเนกประสงค์นะครับตัวนี้นะครับ นี่เป็นยี่สิบหกแรงนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบพวงมาลัย power นะครับ มาพร้อมบุ้งจี๋นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สภาพก็ เดิมๆอยู่นะครับ สีสันไม่ได้แต่งไม่ได้เติมนะครับ สีสันเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราพาชมก่อนนะครับ บุ้งจี๋สวยนะครับ บุ้งจี๋สวยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ ไว้ ตักมันนะครับ ตักขี้วัวขี้ควายในฟาร์มนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น control เดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็น control สี่ทิศนะครับ รถคันนี้ใช้งานมา หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่า อายก ครับ คันนี้ยกสูงประมาณสามเมตรนะครับสามเมตรเอา นะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ อ่าโอเคนะครับ ยางหลังก็สภาพใช้ได้นะครับ ระบบไฮดรอลิกหลัง พี ดี โอ ใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ยังไม่ แต่งเติมสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ครับอ่าลองวิ่งให้ดูหน่อย ฟังเสียงเกียร์ที่ดังไหมครับ ครับ ยี่หกศูนย์สองนะครับ power นะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สภาพเครื่องเกียร์ใช้ได้เลยนะฮะ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ครับท่านใดสนใจไปใช้ในไร่ในสวนในฟาร์มนะครับ อ่านะครับ คันนี้นะครับเราเปิดราคาไว้ที่สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมนะครับ หรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ ร้านเราก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับแน่ดูนะครับ ดูระบบไฮดรอลิกนะครับอ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่งนะครับ เบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับ นะครับ ตัวอำเภอตากฟ้าเลยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ อยู่ถนนเส้นถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้นะครับ มาไม่ถูกโทรสาม เส้นทางได้เบอร์โทรเอ่อเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ